นนท์เล่นเกมหมากรุกชนะตลอด นิดาชอบใช้เวลาว่างฟังเพลง จูนถ่ายรูปได้ดี เอกเล่นกีฬาเก่งมาก แอนเพลิดเพลินกับการวาดรูป พงรู้จักต้นไม้แทบทุกต้นในป่า และไม่ว่าผลการทดสอบ IQ ของเด็กกลุ่มนี้จะเป็นอย่างไร เด็กทุกคนต่างมีปัญญาโดดเด่น ที่ถ่ายทอดผ่านความสามารถและความสนใจอันหลากหลายไม่น้อยกว่า 8 ด้าน เมื่อปีพุทธศักราช 2526 ดร. Howard Gardner นักจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้นำเสนอทฤษฎีการเรียนรู้พหุปัญญา หรือ The Theory of Multiple Intelligences บนแนวคิดที่ว่า ปัญญาของคนเราไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะความสามารถทางคณิตศาสตร์และภาษาเท่านั้น เด็กทุกคนล้วนมีปัญญาที่หลากหลาย แบ่งออกได้ 8 ด้าน ในสัดส่วนมากน้อยแตกต่างกัน ซึ่งทำให้แต่ละคนมีวิธีการเรียนรู้ และมีความสามารถแตกต่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปัญญาทั้ง 8 ด้านประกอบด้วย 1. ปัญญาด้านภาษา เด็กที่มีปัญญาด้านภาษาจะแสดงออกถึงทักษะการอ่าน เขียน และใช้คำ เพื่อสื่อความคิดเป็นคำพูด ข้อเขียนมากกว่าภาพ เก่งที่จะเล่าเรื่อง อธิบาย สอน มีหลายอาชีพที่ต้องใช้ปัญญาด้านภาษา เช่น นักเขียน นักข่าว ครู นักกฎหมาย ทนาย ไกด์ 2. ปัญญาด้านตรรกะและคณิตศาสตร์ เด็กที่มีปัญญาด้านคณิตศาสตร์มักคิดเป็นระบบ เก่งที่จะเชื่อมโยงชิ้นส่วนต่างๆ เข้าเป็นภาพใหญ่ ชอบตั้งคำถามและทดลองหาคำตอบ มีทักษะด้านการคำนวณ จัดลำดับ หรือจัดกลุ่มข้อมูล เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลได้ดี อาชีพที่ต้องใช้ปัญญาด้านตรรกะและคณิตศาสตร์ได้แก่ นักวิทยาศาสตร์ วิศวกร โปรแกรมเมอร์ หมอ เภสัชกร นักวิจัย นักบัญชี หรือนักคณิตศาสตร์ 3. ปัญญาด้านมิติสัมพันธ์ มีทักษะที่จะเก็บข้อมูลจากการเห็น และแปลเป็นภาพเชิงมิติในความคิด มักชื่นชอบงานศิลปะ เก่งเรื่องทิศทาง ตาราง แผนภูมิ กราฟ รวมถึงการเขียนภาพในมิติต่างๆ อาชีพที่ต้องใช้ปัญญาด้านมิติสัมพันธ์ เช่น ศิลปิน สถาปนิก ประติมากร นักเดินเรือ นักบิน นักเขียนการ์ตูน กราฟิกดีไซเนอร์ 4. ปัญญาด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว มีทักษะควบคุมสมดุลของร่างกายและเคลื่อนไหวร่างกายได้คล่องแคล่ว ใช้สายตาร่วมกับการใช้มือได้ดี รวมถึงแสดงอารมณ์ด้วยภาษากาย สามารถใช้มือ แขน และนิ้วสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ มีหลายอาชีพที่ต้องอาศัยปัญญาด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว เช่น นักกีฬา แดนเซอร์ นักแสดง ช่างฝีมือ ช่างแต่งหน้า ช่างทำผม 5. ปัญญาด้านดนตรี เด็กที่มีปัญญาด้านดนตรีจะไวต่อเสียงที่อยู่รอบตัว มักคิดเป็นเสียง จังหวะและรูปแบบ มีทักษะในการร้องเพลง ผิวปาก เล่นเครื่องดนตรี เข้าใจโครงสร้างรูปแบบของดนตรี จดจำท่วงทำนอง และสามารถสร้างสรรค์ผลงานทางดนตรีได้ ปัญญาด้านดนตรีจึงเป็นความสามารถพื้นฐานของการเป็นนักร้อง นักดนตรี ดีเจ หรือนักแต่งเพลง 6. ปัญญาด้านสังคมและปฏิสัมพันธ์ เด็กที่มีปัญญาด้านสังคมและปฏิสัมพันธ์ จะมีทักษะการฟังและเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่น สามารถสื่อสารและทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี เป็นนักประสานและแก้ไขความขัดแย้ง ทั้งยังมีอิทธิพลต่อความคิดและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คน ซึ่งเป็นความสามารถที่สำคัญในการเป็นนักจิตวิทยา นักการเมือง นักธุรกิจ ทนาย พยาบาล ครู แอร์โฮสเตส โปรดิวเซอร์ ผู้กำกับภาพยนตร์ 7. ปัญญาด้านการรับรู้และเข้าใจตนเอง เด็กที่มีปัญญาด้านเข้าใจตนเอง จะเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของตน เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และมีแรงจูงใจที่จะไปให้ถึงเป้าหมายและความใฝ่ฝัน ชัดเจนว่าตนชอบหรือไม่ชอบอะไร เข้าใจบทบาทหน้าที่และสัมพันธภาพกับคนอื่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของนักปรัชญา นักวิจัย ที่ปรึกษา นักจิตวิทยา นักเขียน 8. ปัญญาด้านธรรมชาติวิทยา เด็กที่มีปัญญาด้านธรรมชาติวิทยา จะสนใจและเข้าใจเรื่องของต้นไม้ สัตว์ต่างๆ และธรรมชาติรอบตัว มองเห็นลำดับชั้นของความเชื่อมโยงในธรรมชาติ มีทักษะสามารถจัดระบบคิดภายในตัวเอง ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี มีความสามารถที่จะเป็นเกษตรกร นักมนุษยวิทยา นักสิ่งแวดล้อม สัตวแพทย์ เชฟ พหุปัญญาสำคัญกับเราอย่างไร ปัญญาทั้ง 8 ด้านมีอยู่ในเราทุกคน บางคนอาจโดดเด่นด้านเดียว บางคนก็หลายด้าน และในปัญญาแต่ละด้านก็ยังแสดงด้วยความสามารถอีกหลายทาง ในชีวิตประจำวันเราต่างก็ใช้ปัญญาทุกด้านที่เรามีทำงานร่วมกัน เช่น เมื่อเราเล่นฟุตบอล เราต้องใช้ปัญญาด้านร่างกายร่วมกับปัญญาด้านมิติสัมพันธ์ และปัญญาด้านสังคม หรือในการพูด อ่าน และเขียน เราต้องใช้ปัญญาด้านภาษา ร่วมกับปัญญาด้านมิติสัมพันธ์ และปัญญาด้านเข้าใจตนเองไปพร้อมๆกัน ปัญญาแต่ละด้านพัฒนาได้ และทุกคนควรฝึกฝนแม้แต่ด้านที่ไม่ถนัด เพราะทุกด้านล้วนสำคัญ พัฒนาได้ ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ยิ่งปัญญาแต่ละด้านได้รับการพัฒนามากขึ้น โอกาสจะได้ทำอาชีพที่ชอบและประสบความสำเร็จในงานที่ทำก็จะยิ่งมีมากขึ้น